ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี FC จ่าจึ๊เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามา ชมรถเก๋งครับผม เปลี่ยนแนวมาชมรถเก๋งให้เป็น รถเก๋ง FD ครับ Honda FD คันนี้เป็นเครื่อง R18 ครับ เครื่องลำเดิม กาวเดิม ห้องเครื่องลำเดิมครับผม ก็เป็นปี 06 นะครับคันนี้ เกียร์ธรรมดา ก็ พาชมรอบคันครับ สีสันก็ตีแค่ 70% ครับผม ก็ไม่เชิงว่า สวยเท่าไหร่ ก็มีสี ตีเป็นสีอาบแล้วกัน ก็พามาชมภายในครับผม ภายใน สวยๆเดิมๆครับ เกียร์ธรรมดาครับคันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะหายากหน่อย ถ้าใครสนใจก็ มาดูได้ครับ ภาษี 66 ครับผม ก็เบาะหลังสีครีม ก็ เปิดราคาที่ 95,000 ครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรสอบถามได้ครับผม ต่อร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ เส้นบุรีรัมย์นางรองครับ หลักกิโลเมตรที่ 9 ครับผมโต๊ะเยื้องกับโรงเรียนพระโคลกาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมครับ